นักแสดงหนุ่ม ต่อธนภพ ลีรัตนขจร บุกเชียงใหม่ อ้อนแฟนๆเจ้าเหนือมาเป็นครอบครัวเน็ตบ้านเดียวกันกับ AIS 3BB FIBRE 3 ไม่ปล่อยให้แฟนๆคิดถึงนานกับอ้ายบ่าว ต่อธนภพ ลีรัตนขจร ที่ล่าสุดได้แท็กทีมผู้บริหารจาก AIS -3 BBFIBRE 3 AIS 3BB Fiber 3 บุกเชียงใหม่พร้อมชวนแฟนๆ เจ้าเหนือร่วมออกเดินทางสู่อนาคตครั้งใหม่ที่พร้อมกว่าสำหรับทุกคน กับประสบการณ์การใช้งานเน็ตบ้านที่เป็นมากกว่าเน็ตบ้าน ภายใต้แนวคิด รวมกันเพื่อชีวิตที่ดีมากกว่า ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้งานที่หลากหลาย เรียกได้ว่าใช้งานอินเทอร์เน็ตกันได้แบบเร็วแรงฉ่ำไร้ขีดจำกัดโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ต่อเล่าถึงการก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมของ AIS FIBRE ในฐานะแบรนด์พรีเซนเตอร์ที่ผันตัวมาจากการเป็นผู้ใช้งานตัวจริง และได้ร่วมเดินทางกับแบรนด์มาจนถึงวันนี้ โดยภายในงานต่อ ยังพาแฟนคลับชาวเหนือสัมผัสประสบการณ์สุดปังเกินต้านจากบูธต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริการอินเทอร์เน็ตสุดสนุกทั่วไทย สัมผัสความเร็วเน็ตเต็มสปีดทุกห้องในบ้านกันแบบจุกๆ ให้วัยรุ่นเจ้าเหนือแชะภาพโชว์วัฒนธรรมอาชีพและประเพณีท้องถิ่นโพสต์ลงโซเชียลด้วยเน็ตบ้านแรงฉ่ำ พร้อมทิ้งท้ายความสนุกไปกับการร่วมถ่ายภาพสุด exclusive กับผู้โชคดี เรียกได้ว่ากิจกรรมครั้งนี้ทำเอาห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่แทบแตกกันเลยทีเดียว โดยก่อนที่จะจากกันต่อยังได้กล่าวขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่ด้วยกันทุกช่วงเวลาและชวนแฟนๆร่วมออกเดินทางเพื่อชีวิตที่ดีกว่าไปกับ AIS 3BB FIBRE 3 อีกด้วย